การขุดคลองกระเรียกว่าคลองไทยมีเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่องมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน 2-3 ปีหลัง จนกระทั่งเกิดมีการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาชื่อพรรคคลองไทยในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยคณะกรรมาธิการคมนาคมของวุฒิสภาเนี่ยได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางท่านพลเรือเอกพัลลภ ตมิศานนท์นะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับท่าน
ครับ ผมขอแนะนำท่านพัลลภนะครับท่านเป็นอดีตเนี่ยท่านเป็นเสนาธิการกองทัพเรือนะครับแล้วท่านมาเป็นสนช. ท่านมาเป็นสวแล้วท่านมาดูแลเรื่องการคมนาคมนะครับในคณะกรรมาธิการการคมนาคมเนี่ยท่านก็เป็นประธานที่ดูแลเรื่องการคมนาคมทางน้ำแล้วก็การพาณิชย์นาวีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคลองไทย
พนิชนาวีครับ
<laughs> เรื่องของทะเลไทยเรื่องของคลองไทยนะครับครับท่านบรรลภครับผมกำลังคิดว่า ผมเนี่ยเป็นคนนอกแล้วก็ไม่ได้เป็นอยู่ทางฝ่ายความมั่นคงฝ่ายอะไรต่างๆแต่ว่าผมติดตามดูว่าเรื่องนี้นี่มันมีประเด็นมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์แล้วก็มีความสนใจในระยะใกล้นะครับแต่ว่าในมุมมองของทางกรรมาธิการคมนาคมเนี่ยผมทราบว่าได้ติดตามเรื่องนี้อยากให้ท่านได้อธิบายให้เราฟังสักนิดหนึ่งครับว่าคลองไทยมันคืออะไรบางคนนี่ผมว่าคลองไทยเนี่ยบางคนจะคิดไปต่างๆนานาแล้วก็เห็นมีเส้นทางหลายๆเส้นทางทางเลือกมันไปถึงไหนครับอย่างไรลองอธิบายว่ามันจะเป็นประโยชน์ไหม
ครับ
ครับ
ผมก็อยากกลับเรียนนี้นะครับว่าคลองไทยก็คือจริงๆก็คือถ้าพูดก็คือเป็นคลองที่มีคนตั้งใจจะขุดขึ้นมานะครับ
ตั้งใจจะ
ตั้งใจขุดคือยังไม่ได้เกิดขึ้นมาตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะเป็นเพียงแนวคิดเป็นโครงการหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็ในส่วนที่แคบที่สุดนะครับในพื้นที่ภาคใต้ของเราเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเชื่อมทางน้ำนะครับระหว่างอ่าวไทยกับทะเลอันดามันหรือถ้ามองว่าก็คือเป็นเส้นทางลัดในการเดินเรือนะครับระหว่างอ่าวไทยกับทะเลอันดามัน
ยังไม่มีอะไรเลย ครับ
หรือในภาพใหญ่นะครับก็คือระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย
ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปผ่านทางช่องแคบมะละกา จุดเริ่มต้นนะครับท่านพลเดชก็คือเราคงได้เคยคิด ชื่อพูดเรียกอยู่เดิมนะคิดในบริเวณที่ว่าคอคอดกระ
คอคอดกระ
หรือว่าที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่ากิ่วกระนะครับก็คือเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวกันระหว่างจังหวัดระนองข้ามไปถึงจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งเป็นส่วนที่แคบที่สุดของคาบสมุทรมาลายู นะครับช่วงนั้นเนี่ยก็คือระยะทางก็ประมาณ50กิโลเมตรด้วยกันนะครับเขาเรียกจึงเรียกว่า ตอนนั้นคือเรียกว่าคอคอดกระเพราะมีแม่น้ำกระบุรี
กระบุรีอ๋อ
นะครับแล้วก็เรียกกันว่าเป็นการขุดคลองกระนะครับแต่ด้วยข้อจำกัดหลายๆประการนะครับก็จึงได้มีการเปลี่ยนเส้นทางนะครับก็คือมีการคิดคำนวณว่าจะมีเส้นทางอะไรบ้างตามภาพเนี่ยนะครับก็คือจะมีเขาขุดเป็นแนวเส้นทางต่างๆหนึ่งขณะนี้ก็ได้มีการมีแนวคิดหรือก็เคยมีการสำรวจบ้าง
คลองกระ
ในพื้นที่ต่างๆด้านนี้ก็ประมาณ 13 เส้นทางด้วยกัน
13เส้นทาง
13 เส้นทางนะครับก็
ไอ้เส้นอันที่หนึ่งเนี่ยตามที่เราเห็นในรูปเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยคือคลองกระ
ครับ ใช่ครับคือคลองกระ
คือตรงที่เป็นแม่น้ำกระบุรีที่ครับครับ
กระบุรีครับจะมี1 1 กับ 2 กับ 2A เนี่ยก็จะไปอยู่ทางด้านชุมพรระนองนะครับก็จะไปเชื่อมต่อกับแม่น้ำกระบุรีเพียงแต่ว่าตอนนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องใกล้
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านมากไปอยู่ติดชายพรมแดนมากไปก็เลยขยับลงมานะครับ
อ๋ออ๋อครับครับครับ อ๋อครับ
ขณะนี้เนี่ยเส้นทางที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีการพูดกันมากนะครับก็คือเส้นทางเขาเรียกว่า 9A ก็คือผ่านในจังหวัด
ใช่
5 จังหวัดนะครับ
อืม
กระบี่ตรังพัทลุงนครศรีธรรมราชและสงขลานะครับอันนี้ก็เป็นไปตามผลการศึกษาของกรรมาธิการวิสามัญของวุฒิสภาเมื่อปี 48 นะครับแล้วก็ตอนนั้นก็เปลี่ยนชื่อมาใหม่ก็มาเรียกเป็นคลองไทย
อ๋อ
นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตว่าผม
เออ
ยังใช้ส่วนใหญ่จะเรียกเรื่องคลองกระมากกว่าเพราะว่าเป็นชื่อเดิมที่ต่างชาตินี่คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับทีนี้ประโยชน์ของคลองกระเนี่ยนะครับหรือคลองไทยเลยเนี่ยเมื่อเทียบกับ
คลองกระ ครับ
ที่ท่านพลเดชอาจจะสอบถามมาเรื่องของคลองสุเอซกับคลองปานามา
ครับ
ซึ่งเป็นระดับโลกเนี่ยนะฮะก็ถ้าเทียบถึงตัววัตถุประสงค์ในฐานะที่ทั้งสองคลองเนี่ยเป็นเส้นทางหลักของเรือสินค้าระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายต้นทุนกำไรการขนส่งเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะเป็นคุณค่าหลักของคลองเพราะฉะนั้นคุณค่าหลักของคลองคือการย่นระยะทางและเวลานะฮะซึ่งนี่ก็จะสะท้อนมาถึงตัวต้นทุนค่าใช้จ่าย
ครับ อืม
มันเราจะเอาเรื่องประเด็นเรื่องการย่นระยะทางแล้วเวลาการเดินเรือเนี่ยมาเทียบกันนะครับส่วนคลองคิวนั้นเนี่ยซึ่งของเยอรมันนะฮะ
ของเยอรมัน
ก็อันนี้จุดเริ่มต้นสร้างนี่จะแตกต่างกับคลองสุเอซและคลองปานามาเล็กน้อยก็คือเริ่มต้นสร้างในด้านความมั่นคง
ครับ ครับ
นะฮะก็คือเพื่อจะซึ่งอันนี้ผมจะขอไปพูดในช่วงท้ายๆแล้วกันนะครับทีนี้ผมขอท่านพลเดชดูในเรื่องสไลด์นะสไลด์ที่ 2เนี่ยนะครับ
ครับ สไลด์ครับครับ
สไลด์ที่2เนี่ยก็จะ อันนี้ต้องขอบคุณทางสไลด์จากท่านภูมินทร์ หรินสุดนะครับท่านอยู่กรรมการหอการค้าประเทศไทยแล้วก็สมาคม
ครับ โอ
เรือไทย้เนี่ยนะฮะท่านได้จัดทำตัวสไลด์ในการบรรยายของท่านเนี่ยนะฮะก็ท่านพลเดชจะดูนะคลองสุเอซเนี่ยนะครับอาจจะเล็กๆนิดนึงนะฮะ
ครับ ครับ
ก็จะเชื่อมนะครับระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลแดงนะฮะ
ครับครับ
ตรงเนี้ยก็คืออ้อมทั้ง ทวีปแอฟริกาทั้งทวีปเลยนะฮะ
ทวีปแอฟริกาทั้งทวีปเลย
ย่นระยะทางเนี่ยนะครับก็มี2เส้นทางที่คำนวณไว้เนี่ยนะครับแต่ว่าโดยคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณ 8,000 กิโลเมตร นะครับ 8,000 กิโลเมตรแล้วก็ย่นเวลาเนี่ยประมาณ13
8,000 กิโลเมตรอ้
วัน
อมทวีป
ฮะเอื้อมอ้อมทวีปเกือบ2
13วัน
สัปดาห์ด้วยกันนะครับ อีกคลองหนึ่งซึ่งเกิดทีหลังเนี่ยนะฮะก็คือคลองปานามา
ปานามา
คลองปานามานี่จะอยู่ทางด้านทวีปอเมริกานะครับระหว่าง
เหนือกับใต้
อเมริกากลางเนี่ยนะฮะก็จะเชื่อมนะครับเชื่อมระหว่างทะเลแคริบเบียนกับมหาสมุทรแปซิฟิกก็คือเชื่อมระหว่างแปซิฟิกกับแอตแลนติกนั่นเอง
อเมริกากลาง แอตแลนติกสองมหาสมุทร
ตรงเนี้ย จะ ย่นระยะทางกับเวลานี่มากเพราะว่าอ้อมถึงมหาสมุทรอ้อมทั้ง ทวีปอเมริกาใต้
อืม
นะครับอันนี้จะย่นระยะทาง
10,000
14,500 กิโลเมตรย่นเวลากว่า 23 วันด้วยกันนะครับ
โอ้โห3 สัปดาห์
ส่วนคลองคิวเนี่ยจะมีลักษณะทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยใกล้เคียงคลองไทย นะครับก็คือว่าเขาจะย่นระยะทางไม่มากก็ประมาณ780
อ๋อ
กิโลเมตรย่นเวลาการเดินทางประมาณ1วันด้วยกันนะครับเพราะว่าเขาอ้อมแค่คาบสมุทรจัตแลนด์นะฮะ ทีนี้ลองมาดูเรื่องคลองไทยนะครับในสไลด์ที่3 นะครับ
ไอ้ขอโทษนะครับไอ้ตรงคลองคิวเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ของประเทศเยอรมันหรือว่า
ครับ ของประเทศเยอรมัน
ของเขาเองเลย
ของเขาเองเลยฮะแล้วเขาขุดเนี่ยด้วยเหตุผลทางด้านความมั่นคง
ความมั่นคงของประเทศเขา
นะครับสมัยกษัตริย์ไคเซอร์วิลเลียมส์นะครับก็คือตอนนั้นก็คือก็อาจจะทางด้านเยอรมันอาจจะมีปัญหากันทางด้านยุโรปทางด้านอังกฤษต่างๆพวกนั้น
ครับ อืมอืม
แล้วก็ตรงเมืองคิวเนี่ยเป็นเมืองฐานทัพและเป็นฐานทัพเรือแล้วก็มีอู่ต่อเรือปัจจุบันออกอู่ต่อเรือดำน้ำที่ดีที่สุดในโลก
ฐานทัพเรือ ฐานทัพเรือ ดีนี่โอ้เรือดำน้ำนะฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือขุดคลองคิวออกมาแล้วมาออกทางด้านแถวเบรเมอร์ฮาเฟนแถวฮัมบวร์กเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็สามารถที่จะเดินเรือผ่านเข้าไปโดยไม่ต้องข้ามไปออกเข้าสู่จัตแลนด์
จัดแดน
ซึ่งจะต้องไปผ่านช่องแคบเดนมาร์กไปผ่านเดนมาร์กกับอังกฤษ
จะเป็น ประเทศอื่น
อันนี้ก็อันตรายอันนี้เหตุผลทางด้านความมั่นคงนะครับ
ครับ
ส่วนคลองไทยเนี่ยเมื่อดูนะครับตามแผนที่นะฮะผมก็จะเอาตัวอย่างคลองไทยนะครับเอเนี่ยเมื่อพลอตอย่างละเอียดนะฮะเราได้พลอตร่วมกับทางกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือนะครับ
ฮะฮะ
ปรากฏว่าก็ย่นระยะทางก็ไม่มากนะครับว่าเพียงประมาณ670 กิโลเมตร ย่นระยะเวลาในการเดินเรือประมาณ 10-16 ชั่วโมงไม่ถึง 1 วันนะเพราะว่า
ไม่ถึง 1วันด้วย
เนื่องจากว่าเส้นทางเราคิดแบบกลางๆนะก็คือจากหัวเกาะสุมาตรามาถึงประมาณตัว
อืม
ทางนอกชายฝั่งของเวียดนามเนี่ยประมาณ670 กิโลเมตร
อ๋อ
นะครับแล้วก็การเดินเรือต่างๆมันต้องใช้ความเร็วที่แตกต่างกันไปในช่องแคบหรือว่าในคลองเนี่ยนะฮะ
อ๋อ อ๋อ 16
เพราะฉะนั้นเมื่อพลอตเส้นทางต่างๆแล้วประมาณทักไม่ถึง1วันนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเทียบคลองสุเอซคลองปานามาเนี่ยซึ่งเขาล่น
อืม
10-20 วันนะฮะแล้วก็ของเราเนี่ยย่นไปถึง1วันในเพราะนั้นในเชิงของทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะแตกต่างกันมาก แต่ถ้าเทียบกับคลองคิวเนี่ยนะฮะในเรื่องความมั่นคงเนี่ยคลองไทยเราจะเหมือนคลองคิว แต่จะมีความต่างนะครับเพราะว่าคลองคิวนั้นเยอรมันก็เป็นมหาอำนาจทางทะเลหนักมาแต่ก่อนเขาได้ใช้ แต่ว่าในส่วนคลองไทยตรงเนี้ย
คนอื่นจะมาใช้
ก็สมมติถ้าขุดมาแล้วคนอื่นจะมาใช้ตรงเนี้ยแหละครับคือจุดที่
คนอื่นจะมาใช้ แล้วมันคุกคามให้ความมั่นคงของเรากลับมันกลับกันนะ
ตรงเนี้ยแหละครับก็เป็นจุดที่ทำให้เกิด ความเคลื่อนไหวขึ้นมานะครับอันนี้ก็ขออนุญาตครับในคำถามแรกตรงนี้ครับครับ
ครับครับ ก็ เนี่ยฮะ อันนี้ก็ทำให้เห็นภาพนะครับว่าถ้าเปรียบเทียบท่านขอบคุณท่านได้เปรียบเทียบให้เราเห็นชัดว่าคลองสุเอซเป็นอย่างไรคลองปานามาเป็นอย่างไรแล้วพอมองแผนที่โลกเนี่ยมันเห็นความระยะทางที่มันย่นนะฮะที่ชัดเจน
ใช่ครับครับ
ถ้าเทียบกับของเราซึ่งเป็นคลองไทยเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดมากนะครับ
ครับ
กลายเป็นว่าประเด็นในทางเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะไม่คุ้ม แล้วก็ประเด็นในทางความมั่นคงอาจจะกลับทิศซะด้วยซ้ำนะครับครับครับ
อาจจะกลับทิศด้วยซ้ำใช่ครับครับ
ทีนี้ประเด็นปัญหาว่าขณะนี้เนี่ยท่านพูดว่าคลองเนี่ยมันมีแนวคลองมันเป็นจินตนาการตรงนี้ ว่าคลองเนี่ยมันมีขุดตรงนี้ดีไหมตรงนี้ดีไหมมีทั้งหมด13เส้น
ครับ
แล้วทำไมวันนี้เนี่ยมันถึงมา 9A
ครับ
ไอ้เส้น 9A นี้มันเป็นอย่างไร
ครับ
แล้วก็มีแนวคิดว่าเอ๊ะถ้ามันไม่ต้องขุดนี้เนี่ยมันมีเรื่องของ Land Bridge
ครับ
ที่จะ มาเปรียบเทียบกันแล้วมันเป็นยังไงครับตรงนี้ครับ
ครับครับ ครับเรื่องนี้ผมต้องขออนุญาตนำเรียนว่าก็อยู่ที่ว่ามันต้องเป็นเรื่องมีการผลการศึกษามา
ครับ
อย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับครับ
แต่ว่าผลการศึกษาเนี่ยเนื่องจากว่าประเด็นขณะนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหว ในเรื่องของการ เรื่องคลองไทยในแนว 9A
ครับ
นะครับซึ่งผมก็ขออนุญาตว่าให้ข้อสังเกตในส่วนของกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวทางด้านนี้เนี่ยนะฮะ ท่านพลเอกนะปกติเวลาเราจะเคลื่อนไหวผลักดันหรือเรียกร้องอะไรสักอย่างเนี่ยปกติแล้วก็ ควรจะมาจากกลุ่มหรือเราเองได้รับผลกระทบหรือจะเสียประโยชน์หรือว่าเราจะได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นนะครับแต่คลองไทยเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะยิ่ง
ใช้ประโยชน์
9A เนี่ยมันแปลกนะฮะ เพราะว่ากลุ่มที่บางทีเคลื่อนไหวเนี่ยก็จริงๆก็น่าจะเป็นกลุ่มที่สายเรือต่างๆที่เขาจะเดินเรือระหว่างประเทศนะแต่ปรากฏไม่ใช่นะฮะ
ครับ
เพราะพวกทางสมาคมสายเรือต่างก็ได้คำนวณพิจารณาดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เรียกร้องในส่วนนี้โดยตรงเพราะว่า ข้อที่จริงก็คือว่ามันย่นระยะเวลาโดยการเดินเรือไม่ถึง1วันเนี่ยนะครับมันไม่มีนัยสำคัญอะไร แต่ว่ากลุ่มที่เรียกร้องในการขุดคลอง นั้นเนี่ยอาจจะเป็นขณะนี้ก็เป็นกลุ่มบุคคลอื่นนะครับที่ไม่ได้จะมาใช้คลอง
โอ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่น่าแปลกนะครับในเรื่องของการกลุ่มที่เคลื่อนไหวผลักดันในส่วนของตัวคลองเนี่ยนะฮะทีนี้มาในส่วนของประเด็นที่ท่านพลเดชถามเรื่องการศึกษาเรื่องคลองกระหรือคลองไทยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมขออนุญาตแบ่งเป็นสองกลุ่มเรื่องการศึกษาด้วยกันนะครับ
้ แม่ ครับ
การศึกษาของรัฐสภาแล้วเนี่ยนะครับ ที่ได้ผมรวบรวมเอกสารเนี่ยจะมีอยู่3 ครั้งด้วยกันสำคัญนะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็คือเป็นรายงานการศึกษาของกรรมาธิการวิสามัญนะครับ
ของวุฒิสภา
วุฒิสภานะศึกษาความเป็นไปได้การขุดตอนนั้นเรียกว่าขุดคอคอดกระ
ครับ
นะครับได้จัดทำรายงานมาออกมาเสร็จเรียบร้อยเป็นตามเล่มนี้นะครับก็คือเดือนพฤษภาปี
47
47 นะครับเดือนพฤษภาปี 47 แล้วก็นำเสนอในที่ประชุมวุฒิสภาเมื่อมิถุนาปี
47
48 นะครับตรงนั้นเนี่ยแล้วเขาได้เน้นในเรื่องของคลองไทยแนว 9A แล้วก็เปลี่ยนชื่อของคลองคอคอดกระเนี่ยออกมาเป็นคลองไทย
ของไทย
นะครับอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของ ที่เรียกร้องในเรื่องของคลองไทยแนว 9A ผ่าน 5 จังหวัดด้านนี้นะครับ
ตอนนั้นศึกษาโดยสว
โดยสวครับโดยสว
แล้วก็ปี 47 ใน
ปี 47 นำเสนอ
นำเสนอต่อวุฒิสภา
ใน 48 แล้วเสนอไปที่ทางรัฐบาลต่อไป
ไปทางรัฐบาลรัฐบาลชุดนั้นคือรัฐบาลของพลเอก ท่าน ทักษิณ
ใช่ใกล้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 ใช่ใกล้เข้าแล้วครับใกล้ใกล้เข้าแล้วครับเราต่อจากท่านทักษิณท่านชวลิตเราช่วงต่อกันแบบนั้นเนี่ยนะครับ
47 ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ อ๋อครับครับครับ
ครับครับใช่
ครับได้ครับ
ครับทีนี้คณะที่2นะครับคณะที่2ก็คือคณะของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ
อืมอ๋อ
ก็จะทำเอกสารมาเมื่อปี 61 ด้วยกันเนื่องจากว่าตอนที่จัดทำเสร็จเรียบร้อยนี่เนี่ยก็มันช่วงปลายก็เลยไม่ได้นำเสนอในที่ประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติแต่ว่าผลการศึกษานี้ก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ
อ๋อครับครับครับ อ๋อ
แล้วก็ได้นำเสนอแต่ว่าในลักษณะก็สรุปออกมาว่ามันไม่ได้คุ้มค่าเพราะว่า
ครับ
มีผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความมั่นคงมาก
อืม
เมื่อเทียบกับตัวเลขความคุ้มค่าในการลงทุน
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อปี 61 แต่ว่าที่เร็วๆนี้นะครับในส่วนของทางสภาเราก็มีของสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็
อืม ของสภาผู้แทน
จะทำเป็นรายงานการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาเรื่องการขุดคลองไทยแล้วก็การพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ของสภาผู้แทน
ครับ
นะครับอันนี้จัดทำออกมาเป็นรายงานสมบูรณ์ทีเดียวนะฮะ มีเอกสารตัวรายงานแล้วก็มีภาคผนวก 3-4 ภาคผนวกด้วยกัน
ครับ
นะครับเอกสารเยอะเพียงแต่ว่า ก็อย่างที่คงจะทราบแล้วนะครับว่าเอกสารฉบับนี้เนี่ยเมื่อนำเสนอในที่ประชุมของสภาผู้แทนเมื่อเดือนมกราเนี่ยก็เมื่อตอนโหวตในเดือนกุมภาก็ไม่ผ่านนะครับเนื่องจากว่ามีผลกระทบมากทีเดียวนะครับนั้นทางด้านนี้
ครับ โอ้ เอ๊ะเดี๋ยว ปกติเวลาเราเสนอรายงานต่อสภาเนี่ยมันไม่มีโหวตนี่ฮะ อันนั้นมันคืออะไรเขาต้องการมติอะไรเออ
ก็เนื่องจากว่า ตามระเบียบเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่มีท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นก็จะมีข้อบังคับทั้งสองสภาอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ถือว่าที่ประชุมมีมติ
มีมติ
แต่ว่าเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยมีประเด็นมากพอสมควรทีเดียวเพราะฉะนั้น
เห็นต่างกันมาก
เห็นต่างกันก็เลยมี
ต้องมีมติ
ทางผู้เข้าร่วมประชุมเสนอให้โหวตเลยก็ปรากฏว่าไม่ผ่านเพราะฉะนั้นก็คือตกไปนะครับ
โอ้ โหวตเลย ไม่ผ่าน อ๋อครับ
ในตัวรายงานฉบับนี้ได้กล่าวถึงการศึกษาของอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือทางของ
ปี 61
สมาคมของเราเทาอันหนึ่งร่วมกับทางบริษัทจีน
ครับ
นะครับก็เป็นเอกสารฉบับนี้ซึ่งในเอกสารฉบับนี้เนี่ยนะฮะเป็นเอกสารผลการศึกษาของทางบริษัทจีนร่วมกับทางมหาวิทยาลัยปักกิ่ง
อ๋อ ครับ
อันนี้ได้ ข้อมูลออกมาชัดเจนว่า ค่าผลความคุ้มค่าในการลงทุนเนี่ยนะฮะเขาได้ส่งคนมาสำรวจตั้งแต่ปี 52 แล้วก็จัดเตรียมข้อมูลต่างๆเนี่ยปรากฏว่าตัวเลขความคุ้มค่าในการลงทุนติดลบ 0.59% เลยทำนอง
ในทางเศรษฐกิจ
ในทางเศรษฐกิจนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือได้ผลการศึกษาออกมาว่าไม่คุ้มค่าแต่ล่าสุดขณะนี้นะครับก็คือว่าทางสภาพัฒน์เนี่ยก็ได้ให้ทางจุฬาศึกษาออกมาเรียบร้อยแล้วเช่น้กัน
อืม โอ ครับ
ก็ได้ผลการศึกษาออกมาติดลบเช่นกันเฉพาะในส่วนตัวคลองไทยนะครับ
อืม ครับครับ
ส่วนตัวแลนบิดก็ติดลบน้อยหน่อยแต่ว่าคลองไทยเนี่ยติดลบมากที่สุด
อ๋อแลนบริดจ์ก็ติดลบเหมือนกัน
ติดลบนิดนึงนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมก็จะมีการศึกษาในส่วนของทาง กระทรวงคมนาคมเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะอาจจะเอาปัจจัยอื่นเข้ามาแต่เฉพาะในเรื่องของการ
ครับ
เป็นเส้นทางลัดการเดินเรือเนี่ยนะในส่วนคลองไทยเนี่ยก็ติดลบมากติดลบมากทีเดียวลบ10ประมาณขึ้นไปขนาดนี้ซึ่ง
ครับ
ไม่ผ่านเกณฑ์เพราะว่า ของสภาพัฒน์ปกติโครงการที่จะดำเนินการก็ต้องประมาณ 12% ขึ้นไป
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นผลการศึกษาทั้งหมดเลยนะครับที่ได้ดำเนินการมานะฮะครับ
ดีมากเลยครับ ครับ ครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับเราได้ฟังท่านวัลลภเนี่ยพูดมาเนี่ยก็จะเห็นชัดนะครับว่าไอ้คลองไทยเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรมันคืออะไร แล้วก็ประโยชน์เนี่ยมันมีประโยชน์ในด้านไหนบ้าง ที่พูดกันแล้วอ้างอิงกันแล้วทำการศึกษาเนี่ยก็มีสองด้านใหญ่ๆก็คือด้านทางด้านเศรษฐกิจว่าผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจมันมีความคุ้มค่าไหมต่อการลงทุนท่านก็บอกว่าไม่ค่อยคุ้มค่า ส่วนผลประโยชน์อีกอันหนึ่งคือในด้านความมั่นคงอันนี้ก็เป็นรู้สึกว่าจะติดลบด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของการมีการศึกษาแล้วก็การศึกษาเนี่ยท่านยกมา5เล่ม5การศึกษา5รายงานเนี่ยแต่ละอันนี้ก็มีทั้งสภาผู้แทนราษฎรมีทั้งวุฒิสภาแล้วก็มีทั้งทางฝ่ายการค้านะฮะทางภาคธุรกิจรวมทั้งประเทศจีนประเทศจีนนี่เขาก็เก่งนะ
ครับ ครับ
เขาก็มาศึกษาตั้งแต่ปี
มาศึกษา
52 ถึงปี
ตั้งแต่ปีลงพื้นที่มาครับ
58 แสดงว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจเขาต้องมีข้อมูลนะครับ
ต้องมีข้อมูลต้องมีเหตุผลทางด้านใช่ครับใช่ครับ
ล่วงหน้านะครับครับอันนี้แล้วก็ผลการศึกษาที่ท่านชี้มาเนี่ยทุกอันเนี่ยทางด้านเศรษฐกิจดูเหมือนจะติดลบหมดเลย
ครับ
ส่วนทางด้านความมั่นคงเนี่ยอันนี้ยิ่งติดลบหนักนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะมาคุยกันต่อครับว่าแล้วเราจะไปยังไงกันต่อนะครับ
ครับผมครับ